สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอลีนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเสร็จ ตอนนี้เรามาเที่ยวอีกประเทศหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ ประเทศไทยนั่นเอง เย้ อันยังค่ะ
ตำสตรอเบอรี่กับตำมังคุด
ฮะ สวัสดีค่ะ
texture มันก็แบบ กูนึกว่าไม่เห็นกูเลย
bye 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 อันนี้อยู่ทีมลวก ลวกเส้นยกมือ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คอนโดไอด้าเนาะ
Hi มาแล้วค่ะทุกคน
อันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นแมวของไอด้านะคะอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุ6 ปีค่ะ
นั่นแหละก็ไอรีนมาถึงไทยตอนเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนไปนอนโรงแรมแล้วก็เมื่อเช้านี้ไป cast งานมางานหนึ่ง เป็นการ cast งานครั้งแรกของไอรีนเลย แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนมารับไปกินข้าวที่เผ็ดๆนะคะ มันเป็นร้านส้มตำใช่ปะได้ยินมานานแต่ว่ายังไม่เคยไปกิน ก็เดี๋ยวจะไปกินส้มตำกับเพื่อนแล้วก็ไปคาเฟ่แถวอารีกันนะคะ ก็น่าจะได้ถ่าย vlog แบบสั้นๆ ในแต่ละวันให้ดูเนาะ เอาจริงรอบเนี้ยไอรีนมาเพื่อไปงานวันเกิดของเพื่อนโดยเฉพาะเลย สุดเกิน สุดปะ แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่เพราะเป็นงานวันเกิดที่จะมีคนไปเข้าร่วมกันทั้งหมด 90 คน โคตรเยอะ ซึ่งงานนั้นมันจะจัดขึ้นในคืนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเนาะว่างานวันเกิด 90 คนมันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้างั้นก็
ไปกันเลย
อันยังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิลนะคะ เป็นเพื่อนไอรีนค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เพื่อนมารับแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวที่เผ็ดเผ็ดกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ เมื่อก่อนร้านคือต้องจองคิวข้ามอาทิตย์
ข้ามอาทิตย์
ใช่ แล้วสาขาแรกของมันอ่ะ คือจะอยู่ในซอยฝั่งพวกซอยรางน้ำอ่ะ ตรง King Power อ่ะ แล้วมันก็ย้ายมาอยู่แบบโอ้ตอนนี้มีทุกห้างละ
โอ้
เลิศ
เขาว่าเลิศนะคะ
นี่แหละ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 อ้าว
เอาจริงตอนแรกวันนี้ไม่ได้มี plan จะเจอฟิลหรอกแต่ว่าอยู่ๆมันก็ทักมาว่าอยู่ไหนแล้วไอรีนก็ดันอยู่ใกล้ฟิลพอดีฟิลก็เลยมารับนะคะ
ใช่เพราะว่าเราเจอกันที่เกาหลีตลอดแต่พอมันมาไทยไม่เคยเจอกันเลย
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวจะไปเกาหลีนะ
ไปอีกแล้วเหรอ
นี่แหละนี่แหละ
น้องแมว แมวเหมียวจ้าดา ถึงแล้วนะคะ Let's go inside.
เออขึ้นนี่ค่อยนะ ค่อยๆนะดูบันไดด้วย
เจ้าถิ่นแนะนำนะคะ
ก็คือเมนู signature ที่นี่นะคะจะเป็นนี่เลยค่ะตำสตรอเบอรี่กับตำมังคุด
ฮะ
มึงเขาเอาสตรอเบอรี่มาตำเป็นน้ำยำคือมึงจะเลือกสูตรได้สองสูตรคือสูตรปลาร้ากับสูตรกะปิแต่สูตรกะปิขึ้นนัวแบบ และอีตำหลวงพระบางเนี่ย
กินได้หมดทุกอย่าง
คอหมูย่างต้องมาหนึ่งละ
อ่ะจัดนะจัดเลยกูปล่อยให้มึงสั่งหมดทุกอย่างแล้วกันเชื่อใจค่ะ
ไม่เลย เอาตำสตรอเบอรี่กะปิแล้วก็เอาตำเส้นเล็กหนึ่งค่ะเอาคอหมูย่างหนึ่งค่ะข้าวเหนียวขาวหนึ่งข้าวเหนียวดำหนึ่ง ใช่มีข้าวต้มปี๊บหนึ่งค่ะ
มันคือมันเผ็ดแต่ว่าความหวานของสตรอเบอรี่มันก็ไปแบบละลายมันแบบ
ใช่มันหาที่ไหนไม่ได้อ่ะ อันนี้เขาจะมาเป็นเซตนะคะตำเส้นเล็ก
มันมาแล้วความเผ็ดมันมาแล้ว น่ารักจังอะ เริ่มตำเส้นเล็กนะคะ
นี่แหละนี่แหละ
มากันสองคนนะคะแต่กี่อย่างเอ่ย อร่อยมากทุกคน
อร่อยปะ
อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยที่ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่คาเฟ่แถวอารีแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า Wonderwick ใช่ไหม เป็นคาเฟ่ที่เก๋มาก ที่นั่งแบบ เนี่ย ดูเก้าอี้ดิ สวยอะกระจกก็สวย ไอรีนสั่งอเมริกาโน่เย็น ส่วนฟิวสั่งลาเต้เย็นมา
นี่ก็คือจากการทำแคมเปญเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเลือกรูปนะคะตอนนี้
รูปเยอะมากค่ะ
จะบอกเลยว่ามาร้านนี้คือรูปมุมเยิมมากค่ะ ไปรอชมรูปในไอจีนะคะ เดี๋ยวแปะรูปให้ปึ้ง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 รูปปึ้งปึ้ง
รอชมนะ
คนหนึ่งเลือกรูป คนหนึ่งทำงานค่ะ
ชีวิตวัยทำงานอะเนาะ
จริงมากนอยอ่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะ รูปไอรีลอยขึ้นมาเลยค่ะ ปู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 
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ไอรินก็ได้กลับมาที่คอนโดไอดาแล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าเพื่อที่จะไปงานวันเกิดเพื่อนแล้ว บอกเจ้าของวันเกิดไปหรือยังนะ
วันเกิดพี่อินส์นะคะ
น่ารักเอ้ยแต่มึงอะใส่สีขาวไม่ได้เพราะว่า เออ สวัสดีเช้าวันที่2ในประเทศไทยของเรานะคะทุกคน เมื่อคืนก็ได้ไปเที่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วไออินเมาแบบเมาแอแบบ นั่นแหละ ส่วนวันนี้นะคะเราก็มีนัดกินข้าวกับเพื่อนๆสมัยมหาลัยเนาะ ซึ่งตอนนี้เราใกล้จะสายแล้วนะคะ ถ้างั้นก็ต้องรีบออกไป ถ้างั้นก็ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
ก่อนเวลาอยู่
สวัสดีค่ะ
แป๊บเดียวเอง ได้อยู่ได้อยู่ texture มันก็แบบ
มันเห็นแต่จมูกมึงอะ
อ๋อนี่กูอยู่ในกล้องด้วยเหรอ กูอยู่ในกล้องมานานแล้วเหรอ มีจังหวะหนึ่งเว้ยตอนที่มึงขับอะเราเท่าที่กูเห็นในตอนเนี้ย กูนึกว่าไม่เห็นกูเลย
bye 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 สวัสดีเช้าวันสุดท้ายในไทยนะคะ วันนี้ต้องบินแล้ว เมื่อวานคลิปก็จบไปแบบงงๆเนาะหลังจากที่แยกกับเพื่อนก็ไม่มีอะไรเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็จะไปตีกอล์ฟกันนะคะ เรากำลังไปกิน MK แถวสนามกอล์ฟกรุงเทพกรีฑากัน เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้สนามบินเนาะ เดี๋ยวไอรีนจะต้องไปถึงสนามบินตอน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็จะได้บินตอน 4 ทุ่ม 20โอเค ถ้างั้นก็ไปเจอกันที่ MK นะคะ ไปกันเลย ลวกบะหมี่ปะ <laughs> อันนี้อยู่ทีมลวกค่ะ ลวกเส้นยกมือ แมงกะพรุน ตอนนี้ตีเสร็จไป9หลุมแล้วนะคะ แต่เราจะตีเพิ่มอีก9หลุม ซึ่งตอนนี้ลูกหมดแล้วก็เลยกำลังขับไปซื้อลูกอยู่ ยอดเยี่ยม เยี่ยมที่สุด มืดแล้วทุกคน และปัญหาก็คือหาลูกไม่เจอนะคะ ขับวนเพื่อหาลูก ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ตีเสร็จแล้ว ตีไปทั้งหมด 17 หลุมนะคะ จาก 18 หลุม เพราะว่ามันมืดจนมองไม่เห็น เดี๋ยวงั้นขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไปกันเลย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ เศร้าจังเลยอ่ะต้องกลับไปสู่โลกความเป็นจริงแล้ว การได้กลับไทยมันเหมือนมา healing ทุกรอบเลย ได้เจอเพื่อนๆ ได้กินอาหารดีๆ ได้พักผ่อน ได้เที่ยว Vlog รอบนี้ก็น่าจะเป็น vlog สั้นๆ ในแต่ละวันในการมาไทย 3 วันของไอรีนเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าไอลีนให้ Butter Bear กูจะตกใจมาก มึงจะ intense เกิน